นี้อาตมาก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การบำรุงบิดามารดา ให้กับ สาธุชน ได้ฟัง สักเล็กน้อยนะครับ พอเป็นสังเขปพอเป็นอุทาหรณ์นะ ว่าการตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาถือเป็นสิ่งจำเป็น ต่อคนเป็นลูก เพราะจะช่วยส่งเสริม ให้ชีวิตของ คุณนั้นรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ คือความเจริญก้าวหน้า ซึ่งอานิสงส์ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็มีดังต่อไปนี้สำหรับคนที่ทำคุณของพ่อแม่นะ คืออานิสงส์ ก็ อานิสงส์ของการบำรุงบิดามารดา มีสิบสามประการ หนึ่ง ทำให้มีความอดทน สอง ทำให้เป็นคนมีสติ รอบคอบ สาม ทำให้เป็นคนมีเหตุผล สี่ ทำให้พ้นทุกข์ได้ ห้า ทำให้พ้นภัยได้ หก ทำให้ได้รับโดยง่าย เจ็ด ทำให้แคล้วคลาด ภัยในยามคับขัน แปด ทำให้เทวดาลงมาพิทักษ์รักษา เก้า ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ สิบ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สิบเอ็ด ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี สิบสอง ทำให้มีความสุข สิบสาม ทำให้เป็นตัวอย่างของ ชุมชนคนรุ่นหลัง คือตัวอย่างที่ดี นี่คืออานิสงส์ สิบสามประการ ที่คนที่ทำทนุบำรุงบิดามารดาที่จะได้รับคือ สิบสาม ข้อนี้นะครับ ต่อไปก็ พิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ พิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็คือหนึ่ง เลี้ยงดูท่านยามชราเอาใจใส่การอยู่การกินการหลับการนอน ของท่านไม่ให้เดือดร้อน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านแก่ เช้าวันใหม่ท่านก็แก่ไปอีกวัน แล้ว เรารู้ว่าท่านแก่ทุกวันก็แล้วกัน จะได้ตอบแทนได้ทุกวัน ไม่ต้อง ดูอายุ ข้อที่สองก็คือช่วยเหลือกิจการงานของท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อให้ท่าน ได้มีโอกาสพักผ่อน เพราะท่านเหนื่อยมามากแล้ว หรือเปิดโอกาสให้ท่านได้เข้าวัดฟังธรรมะ สาม ไม่ทำตัวให้เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงวงตระกูลของท่าน รักษาวงตระกูลที่ท่านให้มาดำรงอยู่ได้นานๆคือ ทำความดีนั่นเอง สี่ ประพฤติ ตนมีควรแก่ ประพฤติตนดี ควรแก่รับมรดกควรแก่การรับมรดกจากพ่อแม่ ไม่ใช่อยู่เพื่อหวังมรดก ไม่เกะกะเหลวไหลไม่สุรุ่ยสุร่ายผลาญทรัพย์สมบัติที่ท่านมอบให้ ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ อย่างสม่ำเสมอ แม้ท่านจะเกิด ในภูมิที่สูงกว่าหรือ ไม่สามารถรับกุศลได้การระลึกและแผ่เมตตาจิต ให้แก่พ่อแม่เป็นมงคลอันประเสริฐ นะพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสว่าถ้าบุตรจะพึงวางบิดามารดาไว้บนบ่าสองข้างของตน ประคับประคองท่านให้อยู่บนบ่านั้น ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ท่านถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั้นเสร็จ แม้บุตรจะมีอายุถึงร้อยปี และปรนนิบัติท่านเช่นนั้นตลอดชีวิต ก็ยังนับว่าตอบแทน บุญคุณท่านยังไม่หมด พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ตรัสเพื่ออะไร เพื่อจะได้ให้รู้ว่าสิ่งที่เราควรกระทำก่อนจะไปแสวงหานอกบ้านนั้น อยู่ใกล้เราเหลือเกิน แต่เราไม่เคยมองดู คุณค่าอันนี้เลยนะ ทำให้แก่พ่อแม่ พ่อแม่ก็วิบากดีที่ได้ลูกดี นะ แต่คน ที่ทำ มีมงคลชีวิต มีมงคลชีวิต วิธีตอบแทนคุณบุญคุณพ่อแม่ ให้หมด มีห้าประการคือจะทำยังไงบุญคุณพ่อแม่จะจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ให้หมด มีอยู่ห้าประการนะห้าประการคือหนึ่ง เมื่อท่านยังไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะ ก็พยายามชักนำให้ท่านตั้งอยู่ในศรัทธาให้ได้ สอง ถ้าท่าน ยังไม่ถึงพร้อม ด้วยการให้ทาน ก็พยายามชักนำท่านให้บริจาคทานให้ได้ เริ่มต้นด้วยเราทำแล้วให้ท่าน จบ นะสาม ถ้าท่านยังไม่มีศีล รักษา ก็พยายามชักนำให้ท่านรักษาศีลให้ได้ สี่ ถ้าท่านยังไม่ทำสมาธิยังไม่มีความสงบ ก็พยายามชักนำให้ท่านหาความสงบให้ได้ ห้า พยายามส่งเสริมท่าน เดินทางสู่มรรคผลนิพพาน อย่าขวางท่าน นี่คือการตอบแทนบุญคุณให้หมด ตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาของเราให้หมดนี่หมดแน่นะถ้าเราทำได้ใช่ไหม เมื่อท่านถึง ถึงมรรคผลนิพพาน ตอบแทนหมดไหม นะเขาถามว่า เมื่อท่านถึงมรรคผลนิพพานตอบแทนหมดไหม ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่พ่อแม่กำลังทำเพื่อสร้างทางสู่มรรคผลนิพพานอย่าขวางท่าน นั่นคือตอบแทนหมดแน่ ก็ขอเจริญพรในคลิปนี้ฝากไว้ให้คิดฝากไว้จำนะสำหรับลูกนะทุกคน มีอานิสงส์เท่าไหร่สิบสามข้อสิบสามประการ การที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็มีอยู่ห้า ห้าประการที่จะหมด ก็ขอเจริญพร ขอบคุณ